สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทางช่องเฮาจะพามาตาม ตัวเลขสูตรคำนวณแม่นๆของแม่ใส ในงวดวันที่1กรกฎาคม 2566 นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของแม่ใสเฮางวดที่ผ่านมากับเฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่แม่เฮาจัดให้เนาะค่ะ เลขติดเลขแลนเพิ่นก็มาจังๆเนาะค่ะที่แม่เฮาจัดให้ มี4มี5มี6มี7เนาะค่ะเพิ่นเน้นว่าเป็นหลัก10เนาะค่ะเลขก็มาหลัก10อีหลีเนาะค่ะที่แม่เฮาจัดคู่ให้เนาะค่ะ คือ62เนาะค่ะที่เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะเลขก็ไปออก72เนาะค่ะแต่ว่าเลข72ตัวนี้ เลขของแม่เฮากับเข้าจังๆคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าเลข7เพิ่นให้เป็นหลัก10เนาะค่ะเลข2เพิ่นให้เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชม เลข72ของแม่ใสเฮากะมาเต็มๆเนาะค่ะสำหรับคนที่ได้เอาตัวเลขกับแม่เฮา ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมานะคะ ก็คงจะได้โชคได้หมานคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับสูตรแม่ใสเฮานี่เลขติดเลขแลนเพิ่นแม่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบสูตรของแม่ใสเฮากับพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ได้นัดหมายกับแม่เฮาไว้แล้วว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ FC แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันจากปากของแม่ใส ให้แม่เฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เจ๊จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ กินข้าวกินน้ำไปเนาะแม่
อ๋อกินแล้วค่ะพอดีก็เลยว่า
ค่ะ
เลยห่อขนม
เออ
ขนม
ค่ะ มันอีหลีเนาะแม่ใสเฮาเป็นจังไดแม่งวดที่ผ่านมาหมานบ่แม่
โอ้โหตัวเก่าเนาะ
ตัวเก่าไผก็บ่คิดเนาะแม่เนาะ
แม่มัน
ค่ะ
เก่านะ
ค่ะ แต่ว่าสูตรแม่ใสเข้าคือเก่าเนาะแม่เนาะแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นตัวเด่นของเฮาเนาะ ที่แม่จัดให้เลขติดเลขแล่นแม่ที่แม่7ก็มีเนาะแม่ ถ้าจับใส่กับ2ก็เข้าคือเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
คนเล็ก
เป็น
คนเล่นนะ
แม่นที่แม่เฮาเด่นให้ก็เป็น62เนาะแม่เลขก็มาตัวเก่า72เนาะเป็นที่น่าเสียดายอีหลีค่ะงวดนี้ ก็ตามใหม่แม่เนาะ ค่ะ งวดนี้ได้เฮ็ดไว้แล้วบ่แม่
มันเป็นเลขตัวเก่าออกตัวเก่ามันก็สิมาแนวเก่าค่ะก็เลย
อ๋อ งวด
มันมี5 6 7คือเก่า
อ๋อค่ะเดี๋ยวนะ
เลขสิมาหมดเลย
งวดนี้มี5มี 6
มี 4 5มี6มี7ตัวเก่า
อ๋อ4 5 6 7คือเก่า
แม่นเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่าแต่ว่า7นี่ก็บ่น่าจะมาแล้วสำหรับหลักสิบเพราะมันออกซ้อนกัน
อ๋อ4 5 6แล้วก็7เนาะแม่เนาะ
มันก็จะอยู่ที่4 5 6นั่นล่ะ7นี่คิดว่าสิบ่มาหลักสิบแล้วล่ะเพราะมันออกซ้อนกันสองงวดนะ
อืมครับ ถามหลักสิบนี่คือแม่ว่าตัด7ออกไปเลยเนาะแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะแม่เด่นไปตัวใดงวดนี้แม่
งวดนี้ จับเลขตายเดี๋ยวมันสิมาเด่นอยู่ห้า
อ๋อเด่นที่5นะแม่นะ
ที่ปกติมันเด่นหกหั่นล่ะแต่ว่า เมื่อกี้มันก็ยังบ่ออกหั้นนะ
ค่ะ
มัน ก็เลย เด่นห้าหก
เด่น5กับ6นะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ห้า
เน้นที่5หลายกว่า6 แม่นบ่แม่
ค่ะ แม่น
6เป็นตัวรองแม่นบ่แม่
ค่ะสี่นี่เป็น เลข
อืม ตัว
สี่นี่ล่าง
ค่ะ เลขจับคู่แม่ มักตัวใดแน่งวดนี้
อัน จับคู่กะ FC ก็อย่าฟ้าวอันนี้แหละเนาะเพราะมันออกเลขตัวเก่าเขาต้องมองให้มันขาดไปก่อนนะนะ
ค่ะ
แต่ถ้า สามารถตามสูตรกัน41 48 51 58
อันนี้คือบนแม่นบ่หรือล่าง
41 48น่าจะอยู่ล่าง
อ๋อล่างเดี๋ยวนะ ถ้าล่างแม่เน้นคือ41
ค่ะ
48เนาะแม่เนาะ
แม่น
41กับ48ค่ะ และบนและแม่จับคู่ให้ บ่บน
ครับ51 58
บนมี51 58ค่ะ
แต่ยังติด61 68ค่ะ
แล้วก็มี61 68ค่ะ
ค่ะแต่ว่ากะจะเฝ้าเล่นกันหลายเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่า
ค่ะ
มัน จำหลักนะแต่ว่าเลขติดนี่ ก็บ่น่าจะ นะแต่ว่าเลขคู่นี่แม่ก็บ่ค่อยแน่ใจ
ค่ะ
คือให้มัน
อืม
ก่อนไปก่อนเพราะมันเป็นเลขตัวเก่าอะนะมันเบิ่งยาก
ค่ะมันมาแนวเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่นมันออกตัวเก่า
อืม ออกตัวเก่าเดะเลย
3 2กับตัวเก่าค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าแม่ใส่มักแม่ใส่มักตัวใดหลายงวดนี้
น่าจะเป็น 58 68เด้
เน้นไปที่8แม่นบ่แม่หลักหน่วย
แม่นๆหลักหน่วยนี่อยากว่า8นั่นล่ะ
มั่นใจ8เนาะ
แต่ว่าก็ซื้อไว้แบบ48 58 68 41 51 61 6ตัวนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้า 4 แม่มักล่างหลายกว่าหมู่แม่นบ่ถ้าสิเอา4ใส่
มันน่าเลข แม่น4น่ะถ้ามาตามหลักมันสิเป็นล่าง แต่
อืม
ถ้าตามสูตรมันสิมาบน แต่ว่า6ที่จับ
ค่ะ ค่ะ กะ
ก็เลยหนักมาที่5
อืมค่ะ แต่ว่าก็ให้กันไว้คือเก่าเนาะแม่เนาะถ้าเน้นบนแต่ให้กันล่างคือเก่าเนาะอันเน้นล่างก็ให้กันบนไว้จักหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะแต่ว่าถ้ามาก็คือ58ล่ะ
อืม58แม่เน้นหลายกว่าหมู่เนาะค่ะดอกจันไปที่58เลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เลขแม่เฮานี่แม่นอีหลีค่ะเลขเพิ่นว่ามาหลัก10เน้นหลัก10ก็มาหลัก10อีหลีเนาะงวดเมื่อกี้ก็มาหลัก10ตรงๆเลยค่ะ แล้วก็งวดนี้แม่ก็เน้น5กับ6เนาะหลัก10
แม่นค่ะถ้าสี่มาล่างแต่ว่ากายจะเฝ้าเล่นกันหนักเพราะว่ามันเลขอันมันออกตกนะ
ค่ะ
ก็แค่เป็นแนวทางค่ะ
ค่ะแนวทาง
FC ถ้าเพิ่นมั่นใจก็ประกบนะ
ค่ะ หลักหน่วยแม่มั่นใจแค่สองตัวนี่บ่แม่มี1กับ8 สองตัวบ่คะงวดนี้
ถ้า ลองมากก็อาจจะเป็น0
อ๋อค่ะ
กันไว้ก็ได้ที่0 5จังซี่นะ0จังซี่นะ
อื ม
ถ้ามันจะออกเอา
ตัวกันเป็นห้าห้าไอ้ตัวกันถ้าตัวกันแม่เอาให้เอาศูนย์ใส่แม่นบ่
แม่น
ก็คือ40 50 60แม่นบ่แม่
แม่น
อืมคือได้ล่ะแม่40 50แล้วก็60เนาะ อันนี้คือตัวกัน
มันถ้า เลขตัวนี้ก็แปลกเด้มันเวียนอยู่แต่ตัวเก่าอะนะมันวนเวียนอยู่เก่าก็เลย
แม่นอยู่
บ่อยากฟันธงปานใดให้เป็นแค่แนวทางเนาะมันออกตัวเก่า
ค่ะ
FC เพิ่นมีเลขในดวงใจก็ให้เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางอะนะ
จับมาใส่เอาเนาะแม่เนาะ ค่ะ
หากัน58ค่ะ ไปจัก758ประมาณนั้นนะ
อ๋อ แม่อันถ้าหลักร้อยแม่ให้เอา7ใส่ติแม่
ก็ว่าอยู่758นี่ล่ะ
อืมถ้าสามตัว758เนาะแม่เนาะ
ก็ยัง268อีกตัวหนึงที่เล่นงวดเมื่อกี้
อืมแล้วก็ 268เนาะแม่เนาะ
เนาะ ค่ะถ้าเมื่อกี้ถ้ามันออก268นี่มันก็เป็นอัน872เนาะ
แม่นเสียดายคักเนาะแม่เฉียดไปแต้มเดียวเนาะสามตัวเฮาเนาะ
แม่นๆโอ้
เกือบสามตัวแตกในงวดเมื่อกี้
กัน ก็ลองๆไปก็อย่าเล่นหลายค่ะเพราะว่าเลขงวดนี้มันยังเป็นตัวเก่าอยู่
ค่ะ พอได้ฟังเนาะแม่เนาะ
พอฟังค่ะเบิ่งในทางมันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้แตกอีกแม่ขอให้ได้ขอให้มาค่ะแม่งวดนี้ก็ขอให้แม่ใสมันหมานค่ะแล้วก็ให้ FC แฟนช่องเฮามันหมานนำเด้อค่ะแม่เด้อในงวดนี้ก็ได้
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณแม่ใสหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางดีๆให้แฟนช่องเฮาค่ะแม่ขอให้ได้โชคได้ชัยค่ะ ท้ายสุดสุดท้ายค่ะอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาหน่อยค่ะแม่ในงวดนี้ค่ะ
ค่ะงวดนี้ก็ให้มันๆกันเด้อ FC กะ การคำนวณก็คือการคำนวณเนาะก็ให้เป็นแค่แนวทางให้ FC พิจารณาเอาเนาะมัน เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปบ่ได้ก็ทอกันนะคะเนาะก็ให้สู้ๆมันๆค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณแม่ใสค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของแม่ใสเฮาในงวดวันที่1กรกฎาคม2566นี้นะคะสูตรของแม่ใสเฮานี่ก็แม่นอีหลีนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่ออกกับช่องเฮามานะคะบ่เคยพลาดจักเทื่อเลยนะคะท่านผู้ชม แม่เฮาเพิ่นจัดให้ก็น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้แม่เฮาก็จัดให้เลขติดเลขแลนแม่เฮา ก็ให้มา4โตวคือเก่าเนาะค่ะ แม่เฮาบอกว่างวดนี้เลขมาแนวเก่าเนาะค่ะ คือมี4มี5มี6มี7นะคะเลขติด4ตัวนี้แม่เฮาเด่นไปที่5กับ6นะคะ5นี่เด่นหลายกว่าหมู่นะคะแล้วก็รองเป็น6นะคะ แม่เฮาบอกว่าถ้า4มา เน้นไปที่ล่างหลายกว่าบนเด้อค่ะเด้อสำหรับงวดนี้นะคะ แล้วก็เลขจับคู่ที่แม่เฮาจัดให้นะคะ แค่4ชุด4หางนะคะสำหรับตัวที่แม่เฮาเน้นให้นะคะมี51 58ถ้า6มาก็จะเป็น61แล้วก็68นะคะแม่เฮาเน้นไป2หางนะคะคือ58กับ68เน้นๆนะคะในงวดนี้ แล้วก็โตกันสำหรับโตกันแม่เฮาว่าให้เอา0ใส่นะคะจะเป็น40 50แล้วก็60 3ชุด3หางเนาะค่ะสำหรับโตกันนะคะ แล้วก็เลขล่างที่แม่เฮาจัดให้2ชุด2หางคือ41กับ48แม่เฮาว่า4ให้เน้นไปที่ล่างแล้วก็ถ้าผู้ใดมักก็ให้กันบนไว้จักหน่อยนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเลข3ตัวแม่เฮาจัดให้2ชุด2หางคือ758กับ268เน้นๆนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของแม่ใสเฮาในงวดวันที่1กรกฎาคม2566นี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางเนาะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสุดท้ายทั้งเจ้าก็ขออวยพร FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ